ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 12 ธันวาคมโดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช้านี้ขอเสนออะไรไงผีรุดหน้าเจรจาคว้าแบ็กซ้ายเด็กเชโรนา โดยการนี้ด้านของทางฝั่งแมนเชสเตอร์เด็ดนะฮะเปิดการเจรจาเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับดิโก้เรออนส์แบ็กซ้ายดาวรุ่งของเซโรเปนสเตนโยมาร่วมทีมนะซึ่งนักเตะวัย 17 ปีรายนี้ได้ก้าวเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ของเซโรเปอร์เตนโยในลีกปารากวัยโดยลงสนามไปมากถึง 21 นัดและก็ทำไปได้ถึง 2 ประตูเขาคนนี้ดึงดูดความสนใจของแมวมองอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและตอนนี้แมนยูก็กำลังมีความก้าวหน้าในการที่จะไล่ล่าตัวเขาในขณะนี้ซึ่งเรออนมีความเร็วตัวสูงและก็มีความเป็นนักกีฬานะฮะและก็เทคนิคที่ดีในการครองบอลแบ็กซ้ายได้กลายเป็นปัญหาของแมนยูโดยทันทีเนื่องจากว่าลุคชอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บส่วนไทเรลมาเลเซียก็มีปัญหาเรื่องความฟิชแม้ว่าสโมสรจะมีแฮร์รี่อาร์มาสดาวรุ่งที่ถูกซื้อมาจากหน้าของอะคาเดมี่วัตฟอร์ดในครั้งนี้ก็ตามชี โดยทางด้านของเบรออนถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สำหรับพนักของอนาคตและก็กำลังจะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว3ล้านปอนด์โดยเจสันวิลค็อกเองนั้นเป็นผู้นำในการเจรจาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมเริ่มที่จะหวั่น งานผียากกว่าที่เข้าใจซะอีกนะ โดยการนี้นักของมีการรายงานข่าวบอกว่าบริเวณอาโมริมหวั่นว่างานกับทางด้านของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะยากกว่าที่เขาจะได้รับเสนอมาในครั้งนี้ซึ่งแรงผลักดันในการมาถึงของเขานั้นได้รับผลกระทบจากความพ่ายแพ้2นัดติดต่อกันของอาร์เซนอลและก็ฟอเรสต์ซึ่งเป็นเพียงครั้งที่2เท่านั้นที่เขาเข้ามาคุมทีมแพ้ในลีกติดต่อกันฐานะผู้จัดการทีมซึ่งอาโมริมเองนั้นก็ไม่เคยคุมทีมแพ้2เกมเลยตลอดทั้งปีก่อนจะมาที่แมนยูและคุณต้องย้อนไปจนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 สำหรับความพ่ายแพ้คาบ้านหนล่าสุดของเขาสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการในประเทศที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่ว่าด้านของด้วยทีมที่ไม่แข็งแกร่งสักเท่าไหร่นักการตัดสินใจที่น่าสงสัยของเซอร์จิมแรดคลิฟและการลาออกของแดนเอชเวิร์ธนะฮะผู้ในการการกีฬาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้กุนซือชาวโปรตุเกสเชื่อว่างานนี้ซับซ้อนมากกว่าที่เคยเสนอมาตามการรายงานของ ESPN ซึ่งแมนยูเองนั้นก็รั้งอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 19 แต้มนะฮะตามหลังจากผ่านไปทั้งหมด 15 เกมแย่กว่าช่วงเดียวกันของฤดูกาลที่แล้วถึง 8 แต้มนะฮะซึ่งเป็นซีซั่นที่เรียกว่าแย่ที่สุดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษของพวกเขาเลยก็ว่าได้ซึ่งอโมริมเสมอชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 จากทั้งหมด 5 นัดในการคุมทีมซึ่งหนึ่งในชัยชนะนั้นยังคง ยากลำบากอยู่โดยผีแดงเป็นฝ่ายที่จะพลิกกลับมาเอาชนะโบโดกริมสโมสรในนอร์เวย์ไป 3-2 ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในศึกยูโรปาลีกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูเดินหน้าที่จะซื้อตัวเข้ามาเพิ่มเติมนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงพอป็อกบาได้ทีมใหม่เจอเพื่อนเก่าผีในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยการนี้ด้านของทางฝั่งปอล ป็อกบานะครับผมอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสเองนั้นก็ตกเป็นข่าวเตรียมที่จะย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะฮะหลังเตรียมพ้นโทษแบนจากกรณีที่ใช้สารกระตุ้นซึ่งอดีตดาวเตะแมนยูนั้นถูกแบน4 ปีเมื่อช่วงต้นปีนี้หลังตรวจพบสารต้องห้ามในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2023 แต่ว่าหลังจากการอุทธรณ์โทษแบนของเขาที่ได้รับการลดโทษเหลือเพียงแค่ 18 เดือนมันหมายความว่าเขาจะสามารถกลับมาลงสนามได้ในช่วงเดือนมีนาคมปี 2025 ซึ่งบอกว่าตกลงกับทางของฝั่งจูเวนตุสที่จะยกเลิกสัญญาเมื่อช่วงเดือนที่แล้วและตอนนี้เขาก็กำลังจะหาสโมสรใหม่อยู่ในขณะนี้ตามการรายงานจากทางด้านของ RMC Sport เปิดเผยว่าบ็อกบ้าเนี่ยสนใจที่จะย้ายไปยังบักเซซึ่งจะทำให้เขาได้พบกับทางด้านของเมสันกรินวูชอดีตเพื่อนร่วมทีมที่แมนยูอีกครั้งในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าบักเซก็กระตือรือร้นนะฮะที่จะบรรลุข้อตกลงเนื่องจากว่าทางด้านของพอบ็อกบ้าเองนั้นเป็นผู้เล่นคนโปรดของแฟรงค์แมคคอยเจ้าของสโมสรซึ่งแมคคอยเองนั้นเป็นแฟนตัวยงของป็อกบ้าในขณะนี้ตั้งแต่ที่เขาเป็นคนสำคัญของทีมชาติฝรั่งเศสที่ไปถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโร 2026 มาแล้วและในที่สุดแล้วก็ได้อาจจะพาแข้งวัย 11 ปีรายนี้มาอยู่กับทางด้านของมักเซได้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าต่อจากนี้นั่นเองนะซึ่งมักเซก็มีโรเบโต เดชาบีอดีตกุนซือบาร์ตันคุมทีมและปัจจุบันพวกเขาก็รั้งอันดับ 2 ในเกมลีกเอิงฝรั่งเศสตามหลังเปเช 5 แต้มที่เป็นอยู่ในเวลานี้นั่นครับแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ก็ต้องคอยดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะมาจริงหรือเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้โอนาน่า เมนู อามัดปักธงก้าวแข้งแมนยูห้ามแตะต้องในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้องเดรโอดาน่าคอบบี้เมนูและก็อามัดเดียนโรได้ปักธงอยู่ที่แมนยูต่ออย่างแน่นอนในช่วงเปิดตลาดรอบ2หน้าร้อนนี้หลังจากที่สื่อดังเปิดเผยชื่อ9นักเตะที่ห้ามติดเตะต้องในครั้งนี้เด็ดขาดซึ่งฟอเรียนแพชเชนเบิร์กนะฮะนักข่าวคนดังของสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูพร้อมที่จะปล่อยนักเตะมากกว่าครึ่งทีมออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหากว่าได้รับข้อเสนอที่ดีพอช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมและก็ช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งแพทเทนเบิร์กเผยนะว่านักเตะที่แมนยูเนี่ยจะไม่ขายต่อให้ข้อเสนอดีแค่ไหนก็มีเพียงแค่อามัดเดียนโปร คอบบี้ เมโน นุแซมาซาราวี มัชไทเดริก เรนี่โยโร องเดรโอนาน่าและก็แข้งสำคัญอีก 2-3 รายที่เกิดขึ้นส่วนด้านทีมทอล์กนะฮะสื่อเมืองผู้ดีเสริมบอกว่านอกจาก 6 คนดังในครั้งนี้แล้วนักเตะอีก 3 รายที่แมนยูจะไม่ปล่อยก็คืออาเรอันโดกานาโช ราโซทนและก็บรูโน่ฟอนเดสกัปตันทีมชาวโปรตุเกสโดยก่อนหน้านี้กิฟมีสปอร์ตสื่อกีฬาเมืองผู้ดีเพิ่งจะมีการรายงานข่าวนะว่าโรเบนอาโมริมต้องการที่จะปล่อยคริสเตียนอีริกเซนและก็แอนโทนีในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเนื่องจากว่าทางด้านของ ทั้งคู่เนี่ยมีค่าเหนื่อยที่แพงโดยรวมแล้วรับตกอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์หรือประมาณ 15.4 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะขณะที่สตาร์ดังอย่างมาคาร์ แรชฟอร์ด ลิซันโด มาชิเนส กาเซมิโร่ ฮาร์รี่ แม็กไกวร์และก็เมสันเมาส์ต่างก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนทำให้ต้องพยายามที่จะเร่งฟอร์มนะฮะถ้าอยากจะอยู่ค้าแข้งในโรงละครแห่งความฝันในครั้งนี้เพิ่มเติมกันต่อไปนั่นเองนะ เป็นแต่ว่าผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เรียกว่านาก้าวปลายนะฮะที่ห้ามแตะต้องเด็ดขาดในช่วงซัมเมอร์นี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ถึงเวลาแล้วนะแมนยูพร้อมที่จะขายสตาร์ดังพ้นทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ตั้งค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยโดยถึงเวลาแล้วเมื่อแมนยูพร้อมจะขายสตาร์ดังพ้นทีมในช่วงตลาดมกราคมนี้และก็ตั้งค่าตัวเรียบร้อยในขณะนี้ซึ่ง ESPN นะฮะสื่อกีฬาชั้นนำรายงานข่าวได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะขายมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเด็กปั้นของสโมสรในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้แล้วหากได้ค่าตัวในระดับที่เขาต้องการในขณะนี้ซึ่งมาคัส แรชฟอร์ดเองนั้นยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอแม้ทำได้มากถึง138ประตูจากการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของแมนยู425 นัดนับตั้งแต่ปี 2015 โดยยิงไปได้มากถึง 30 ประตูในฤดูกาล 2022 มากที่สุดต่อ 1 ซีซั่นในชีวิตการค้าแข้งที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ตามฤดูกาลที่แล้วกลับยิงให้กับแมนยูได้เพียงแค่ 8 ประตูขณะที่ฤดูกาลนี้เริ่มที่จะกระเตื้องขึ้นมาบ้างแล้วทำไป 7 ลูกจากทั้งหมด 23 นัดในทุกรายการแต่ก็ยังไม่สมน้ำสมเนื้อกับค่าเหนื่อยที่ได้รับมากที่สุดนะฮะเป็นลำดับที่ 2 ของสโมสรอยู่ที่สัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์หรือประมาณ 13.2 ล้านบาททำให้แมนยูนั้นเริ่มที่จะพิจารณาเรื่องการขายมาคัส แรชฟอร์ดออกไปแล้วเพื่อจะรักษาสมดุลในบัญชีตามกฎทางการเงินโดยแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าพร้อมจะขายกับทีมที่น่าสนใจหากได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า70ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,080 ล้านบาทสำหรับทีมที่สนใจจะคว้าตัวมาคัส แรชฟอร์ดนำทัพมาโดยปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่เงินหนาแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสรวมไปถึงบรรดาสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งก็มีกำลังทรัพย์มากพอจะจ่ายค่าตัวและก็ค่าจ้างนะฮะของกองหน้าแมนยู รายนี้ได้นั่นเองครับถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องขอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะแรดฟอร์ดโดนปักป้ายกันนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงชันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ